สวัสดีทักทายเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับ Channel แม่หมูคิทเช่นนะครับ วันนี้แม่หมูมีเมนู แกงเผ็ดเนื้อนะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ รับชมกัน ถึงวัตถุวัตถุดิบนะครับที่เราใช้ทำแล้วก็วิธีการทำว่า ทำอย่างไรบ้าง ที่จั่วหัวไว้ว่าเผ็ดคูณสองเนี่ยมีที่มาที่ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูหาคำตอบกันได้ ในวิธีการทำเลยนะครับ ว่าทำไมถึงเรียก เผ็ดคูณสอง บอกเลยนะครับว่าสายที่ชอบทานเผ็ด ดูแล้วรับรองว่า จะติดใจแน่นอน ส่วนท่านไหนที่ทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ ก็สามารถไปปรับลดปริมาณพริกลงได้ครับ เมนูแกงเผ็ดนี่นอกจากจะใช้เนื้อวัวแล้วก็ยังใช้เนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไก่ก็ดีนะครับหรือจะเป็นหมูก็ได้ ไปดูวัตถุดิบนะครับที่เราใช้ทำเมนูนี้กัน ต้องมีเนื้อวัวนะครับ มะเขือเปราะครับ มะเขือเปราะนี่เราก็แช่น้ำเกลือไว้ อันนี้เป็นมะเขือพวงครับ กะทิครับ พริกใช้สองแบบนะครับ ก็คือ พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็พริกหนุ่มพอดีว่ามีเหลือติดอยู่ในตู้เย็น นะครับ ก็เลยนำมาใช้เมื่อสักครู่ก็เป็น ใบกะเพรานะครับ มีน้ำปลาครับ มีใบมะกรูด อันนี้เป็นน้ำตาลทรายครับ เนี่ยนะครับ พริกเผ็ดคูณสองนั่นก็คือพริกแกงเผ็ดเมืองกาญจน์นะครับ แล้วก็ พริกแกงเผ็ดใต้ บอกเลยว่าเด็ดแน่นอน
ใส่กะทิลงไปก่อน
จ้า หลังจากเราส่งกะทิลงไปแล้ว เราตามด้วยอะไรครับแม่หมู
เครื่องแกง อันนี้พริกแกง พริกแกงใต้กับพริกแกงแดง พริกแกงเผ็ดของเมืองกาญจน์
เออพริกแกงเผ็ดของท่ากระดาน จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง เรานำมาผสมกับพริกแกงใต้ เขาเรียกว่าอะไรแม่หมู
เผ็ดกับเผ็ดใส่กันเลยงานเนี้ย
เผ็ดคูณสอง
เผ็ดคูณสอง
หรือไม่ก็เผ็ดปะทะเผ็ด
ตามด้วยเนื้อ อู้เนื้อเยอะอยู่นะ เนื้อเยอะ
ใส่เนื้อของเราตามลงไป ครับตอนนี้เราอย่าใจร้อนนะแม่หมูเนาะ จากที่เราเคี่ยวให้ตัวเนื้อของเราเข้ากับ พริกแกงแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำตามลงไปนะครับ
ใส่น้ำตามลงไป จะได้ซดหน่อยนึง แล้วก็ให้มันเดือดอีกหน่อยแล้วค่อยมาปรุงรส
แกงมันต้องมีน้ำเนาะ มันไม่มันไม่ใช่พะแนง
น้ำให้มัน
ถ้าพะแนงเนี่ยน้ำจะออกคุกคิกคุกคิก
อืม ให้มันได้ซดมั่ง
หลังจากที่น้ำแกงของเราเดือดแล้ว เราจะมาปรุงรสกันเลยนะเพื่อนๆ
ให้เครื่องปรุงมันเข้าซึมเข้าไปในน้ำ
ขั้นแรกเมื่อสักครู่นี้ก็ใส่
น้ำแกง
น้ำปลานั่นเอง
อันนี้เพิ่มน้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งเพื่อตัดความเผ็ดเนาะ
อืม
น้ำตาลทรายกับผงชูรสใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เราอะให้มันติดหวานปลาล่ำปลาล่ำหน่อย อยากให้
บางคนอาจจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ใช่ไหมแม่หมู
ใช่ น้ำตาลมะพร้าวนี่มันจะออกหวานกลมกล่อมแต่น้ำตาลทรายมันจะละเอ่อหวานแหลม หวานแหลมหน่อย แล้วแต่ความชอบ
พูดถึง พูดถึงเมนูแกงกะทิเนี่ย วันนี้พ่อหมีก็ต้องขอบคุณแม่หมูมากๆเลย
หนูไม่ชอบกะทิเยอะ
ที่ทำให้พ่อหมีรับประทาน
เพราะมันไม่ใช่แกงเขียวหวานหนูจะใส่กะทิตัดพอตัดความเผ็ดของเครื่องแกงแค่นั้นเองให้มีให้มันมีความหอมหน่อยอะไรเงี้ย
จริงแม่หมูก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อหมีเป็นคนที่ชอบกินแกงกะทิมาก
หนู แต่หนูก็ไม่ชอบกะทิเยอะ <laughs> เอากลางๆนะเราสองคน
อืม เดี๋ยวต้องมี
<laughs> ใส่
เดี๋ยวต้องมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาเนี่ยแม่หมูว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
อ่า ขนมจีนต้องเข้า จริงๆเมนูนี้ก็ทานกับขนมจีน
ก็ได้ก็ด้วยได้เออ
ก็อร่อย
ก็ได้ แต่ เออ จะมาชิมรสชาติหน่อยนะ มันไม่พอแล้วแล้วค่อยมาปรุงเพิ่ม เนื้อสุกแล้วนะ
ไปชิมรสชาติดู
เนี่ยเห็นไหมมันได้ซดพอใส่น้ำมันได้ซด
เอกลักษณ์ของแกงกะทิเนี่ย ซึ่งเป็น เมนูอาหารไทย
อืม
วัฒนธรรมการรับประทาน เดี๋ยวเราเติมเกลือลงไปนิดนึงใช่ไหมแม่หมู
จืดจ้ะ
อ่า
อือหือ
ตอนนี้ก็คือมีรสชาติเผ็ดอยู่
เผ็ดเลยแหละพ่อ
อืม
นี่ดีนะเรา สองเครื่องสองพริกแกง
อืม
รสพริกแกงใต้ก็รู้อยู่ฉายาเขาใช่ไหมรสจัดจ้าน แล้ว การอีก การก็นั่นมากเลยนะเผ็ดจัดจ้าน
ขยับไปมะกรูดใส่ลงไป
เดี๋ยวดิ
การขยำนี่ก็จะทำให้
น้ำมัน
หอมระเหย
หอมระเหย
ของใบมะกรูดเนี่ย มันทำงานได้ดีกว่าที่เราใส่ลงไปโดยที่เราไม่ได้ขยำ
มันออกมา ต่อ
เมื่อสักครู่ก็เป็นมะเขือพวงนั่นเอง
อือฮึ
ต้องมีนะ แกงกะทิเนี่ยขาดไม่ได้ สองมะเขือ มะเขือพวงกับมะเขือเปราะ
แล้วแต่บางคนก็ใส่แต่มะเขือมะเขือเปราะ
จากนั้นเราก็ส่งเอามะเขือเปราะตามลงไป แม่หมูเคยเล่นจ้ำจี้ไหม
จำจีมะเขือเปราะ กระเพาะนะเนี่ยเหรอพ่อ
ใช่แล้ว
อืม
มะเขือเปราะตัวนี้เนี่ย
เอาละสิใช่เหรอ
อืม
ไม่ใช่เพลงมันเฉย
จ้ำจี้นี่เราก็เอามือมาสองข้างนะ
ๆเงือบไหล
ถ่างนิ้วออก
โอ้ย หนูบ้านนอกหนูไม่เคยเล่น
เคล็ดลับ ที่ทำให้มะเขือของเราเนี่ยไม่ดำเพื่อนๆก็ทราบกันดีอยู่แล้ว
ใส่น้ำเกลือ
เอาไปใส่น้ำเกลือนำเขาไปแช่ในน้ำที่เราผสมเกลือไว้เนาะ
อือฮึหรือไม่ก็น้ำมะนาวก็ได้นะ
จริงๆน้ำมะนาวก็ได้เหรอ
อือฮึ
อืม
หนูไม่หนูจะไม่ให้มันสุกมากนะมะเขือเปราะ
ใช่
ให้มันออกแบบ
กรุบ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 
ใช่กำลังกลับกัน
เพราะถ้าเกิดว่ามันสุกไปเนี่ยมันเละ
ดี เพราะเราวันหน้าเราก็ต้องมาอุ่นกินด้วยไง่แล้วเดี๋ยวถ้าแกงให้มันเละเลยวันหน้าไปก็พอดีเป็นโจ๊ก
ใช ไม่อร่อย
มันจะไม่อร่อย
อันนี้เราจะได้อรรถรสแล้วก็ได้มิติในการที่เราย่ำตัว มะเขือของเรา
กรอบๆเนาะ
กรุบกรอบกรุบกรอบ
แล้วเดี๋ยวจะตบท้ายด้วยกระเพราบางคนเขาก็จะใส่โหระพานะ
หรือบางคนก็ใส่ใบยี่หร่า
แต่หนูชอบใบกระเพรา
พอดีว่าวันเนี้ย
<laughs> มันไม่มี
ไปหาใบยี่หร่าไม่ได้
ยี่หร่าไม่ได้ไม่มี
ก็เลยพิจารณาอยู่ระหว่างโหระพากับใบกะเพรา
มันจะหอม
สุดท้ายก็จบลงที่กะเพรากะเพราก็ต้องเป็นกะเพราแดงด้วยนะครับ
มันจะหอม เดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดอีกสักแป๊บนึงก่อน
อ่า
ท้ายด้วยพริกแดงให้มันดูมีสีสันหน่อย
พริกชี้ฟ้าแดงกับ พริกยักษ์หรือตกลงพริกยักษ์ใช่ไหมแม่หมูที่เราเหลืออยู่เม็ดเดียวน่ะ
อ่า พริกหนุ่ม
เอาพริกหนุ่ม
เสียดายก็เลยเอามาหั่นถ้าปล่อยเอาไว้ทิ้งเอาไว้เดี๋ยวมันจะ
ตบท้ายเมนูนี้กันด้วยใบกระเพราแดงของเรานั่นเอง
จะหอม
เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกรอบหนึ่ง เห็นเนื้อแล้วนะครับนี่
เยอะอยู่นะ
ยั่วๆเลยเพื่อนๆเมนูนี้
เยอะ เดี๋ยวแบ่งปันหนุ่มๆแบ่งปันหนุ่มๆออฟฟิศอีกแล้วมั้งเนี่ย
แกงเผ็ดเนื้อ เดี๋ยวต้องเอาไปให้หนุ่มชุกับหนุ่มเจียดลองรับประทานหน่อย จริงๆพูดถึงหนุ่มชุเนี่ยเป็นหนุ่มอิสลามวันก่อนทำแกงอะไรมาให้เรารับประทานแล้วอร่อยนะเขียวหวานเนื้อ
เขากินได้ใช่ เขียวหวานเนื้อ
อ่าแฟนหนุ่มชุนี่ก็ทำโอ้โหสุดยอดเลย
เขาคนอิสลามไงพ่อเขาจะเก่งเรื่องเนื้อ
เขามีช่องของเขาด้วยชื่อช่องชุปรัชญา
เอาจริงเหรอ
แต่เขาทำแบบไม่ได้เปิดร้านสร้างรายได้ด้วยนะ เหมือนแนวทำโชว์
ทำหนุกหนาน
ทำโชว์ทำเอามัน
<laughs> โอเค
เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตัก
เสิร์ฟ
ใส่ชามเพื่อรอที่จะรับประทานกันนะครับ แกงเผ็ดเนื้อของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้แม่หมูก็กำลังตักจากกระทะนะครับ
อ
เพื่อืใส่ลงใน
ม
ภาชนะของเรา นั่นก็คือชาม
เขือกำลังดีพ่อ
กรุบกรุบเลยแหละ
เนาะมะเขือกำลังดีมากเลยอ่ะ
อืม ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แม่หมูคิทเช่นด้วย แล้วก็รบกวนนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของแม่หมูได้ มีให้ดูหลากหลายเมนูเลยนะครับ วันนี้พ่อหมีกับแม่หมูในนามแม่หมูคิทเช่นต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการเลือกสรรวัตถุดิบนะครับ แกงเนื้อเราก็ต้องไป เลือกหาซื้อเนื้อนะครับ เพื่อนๆจะใช้ส่วนไหนก็ตามแต่เพื่อนๆชอบเลย อยากได้แบบติดมันหรือไม่ติดมันนะครับ หรือใครจะใช้เป็นน่องลายก็ได้ หลังจากนั้นก็เลือกซื้อมะเขือเปราะนะครับ แกะมะเขือพวงนะครับ มะเขือพวงนี่ก็ทานดีมีประโยชน์นะครับ ตามด้วยหั่นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ กับ พริกหนุ่ม ผสมน้ำกับน้ำเกลือนะครับ เพื่อที่เราจะนำมะเขือเปราะ มาแช่ไว้เพื่อให้ตัวมะเขือเปราะนี่เขาไม่ดำ เราจะมาหั่นเนื้อกันนะครับ เนื้อเนี่ยเราซื้อมาแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดเขาก่อน จริงๆที่เขาเรียกว่าเศษเนื้อเนี่ยนะแม่หมูนะ
อือฮึ
มันไม่ใช่ว่าเป็นเศษนะ คือเพื่อนๆเนี่ยลองนึกภาพดู เวลา วัวเนี่ยออกมาจากโรงเชือดแล้วเนี่ย
อือฮึ
เขาก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ เพื่อเอามาจำหน่ายนะ ให้กับ พ่อค้าเขียงต่างๆ แล้วมันก็จะมีส่วนที่หลังเนี่ยเขาตัดแต่งมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นชิ้นที่ไม่ที่เป็นก้อนใหญ่อะนะ
อือฮึ
มันเนี้ยนี่เองที่เขาเรียกว่าเศษเนื้อ
มันก็ไม่ได้ว่าน่าเกลียดมันก็สวยอยู่
ใช่บาง บางคนอาจจะคิดว่า โอ้ยเศษเนื้อคือที่เขาทิ้งไม่ใช้หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่
เนี่ยแหละก็คือเศษเนื้อแบบที่มัน
ที่มันเป็นชิ้นเล็กๆอ่าเนี่ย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 
ใช่เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่นะครับเนี่ยเนี่ยเขาเรียกเศษเนื้อเนาะอืม
เนี่ยเศษเนื้อ เนี่ยเห็นนะมันยังสวยอยู่เลย
แต่ถ้าเราไปไปตามเขียงขายเนื้อทั่วไปเราจะเห็นเขาวางไว้เป็นก้อนใหญ่ๆเลย
อือฮึ
อืม เนี่ยแหละ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ยังสวยอยู่นะอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับแม่หมู
สวยอยู่
อันนี้แหละที่เขาเรียกกันว่าเศษเนื้อ
ราคามันก็จะถูกหน่อยแต่มัน
อืม
มันกินได้มันสวย
เรียบร้อย ขั้นตอนการเตรียมเนื้อของเรานะครับ เพื่อที่เราจะรอนำไปทำเมนูแกงเนื้อของเรา